สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โมเมนต์สุดน่ารัก แบก3คนยังไงไหว แอนดริวเผยความน่ารักลูกๆเจนนี่ อั๋น เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากเลยค่ะสำหรับครอบครัวของสาวเจนนี่ โปลิตานนท์และสามีหนุ่ม อั๋นสราวุธ ที่ตั้งแต่ทั้งคู่เดินทางกลับมายังประเทศไทย สาวเจนนี่ก็ออกมาเผยความน่ารักของลูกๆ ให้แฟนๆได้ชมกันอยู่ตลอด นอกจากนี้น้องเอวาลีน เอลีนาและเอมิลี่ยังได้เจอกับลุงแอนดริวเกรกสัน โดยแอนดริวยังได้ออกมาเผยภาพสุดน่ารักด้วยว่า Uncle แบมบู ที่เห็นอุ้มอยู่2คน แอบขี่หลังอยู่อีก1คน #ลุงลุงหลานหลาน @เจนนี่อวาฟา เหมือนตุ๊กตาทุกคนเลย เจอความน่ารักน่าเอ็นดูของสามสาวเข้าไป ก็ทำเอาลุงแอนดริวนั้นโดนตกเต็มๆเลยค่ะ นอกจากนี้เด็กๆยังปรับตัวกับประเทศไทยได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งคุณพ่อและคุณแม่เองก็ยังมีความสุขมากๆ ที่ได้กลับมายังบ้านเกิด และได้พาลูกๆ ไปท่องเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อนๆ แก๊ง 2002 ราตรีด้วย ล่าสุดแอนดริวได้ออกมาเผยภาพ โดนน้องเอวาลีน เอรีนาและเอมิลี่รุมขอให้อุ้มทั้ง 3 คน พร้อมลงแคปชั่นว่า แบก3ห้ามยังไงไหว #น่ารักทุกคนเลย ยอมให้อุ้มทุกคนอ่ะ งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า น่ารักดีนะคะ น่าสนุกเชียว ส่วนหลานเขา พี่ปุ๋ยไปเรียนมช.แล้ว พี่ออโต้ป.4 น้องเอิงเอยสพด.ปีใหม่ค่อยเจอกันเนาะ #น้ำตาจะไหล คราวหน้าหาเวลาไปเที่ยวตจว.กันค่ะ หรือมาซีแอตเทิลนะคะ อุ่นอุ่นอุ่นน่ารัก น่ารัก อยากมีบ้าง อยากมีบ้าง อีอีอีรักรักรัก รักเลย รักเลยค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นานๆทีเจอหลานๆ ก็ทำเอาคุณลุงแอนดริวถึงกับหลงเด็กๆ สุดๆ ไปเลยค่ะ เจอลูกอ้อนของแต่ละคนแบบนี้เข้าไป ก็ทำเอาลุงแอนดริวนั้นไปไหนไม่รอดซะแล้ว เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ ตั้งแต่ที่เด็กๆ เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย ลุงแอนดริวก็ดูเหมือนจะแฮปปี้มากๆ แถมยังชวนหลานๆ ไปเที่ยวทุกวันด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ